เอาล่ะทุกคนครับอยากจะบอกว่าสุดตึงมากตอนนี้ พี่โองานยุ่งจริง ultra ห้องน้ำต่อสู้สองอยากจะบอกว่าตอนนี้พี่โอมีอะไรใหม่แล้ว <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า อ้าวเสียงหายว่ะ เฮ้ย เสียงหายอ่ะเสียงมา เสียงมาแล้วลุยดีกว่าทุกคนนู่น อยู่ตรงนู้นนั่นเองมีใครอยากจะเล่นบ้างไหน กำลังรอหวัดดีไอ้หัวทอง จะห้องไหนเนี่ยแกจะห้องไหน ไปด้วยได้ไหมอ่ะมันหนึ่งหนึ่งอ่ะ อันนี้กันไหมไปลุยเปล่า ดีมากฝรั่ง เรามาเป็นเพื่อนกันเถอะ ห้องนี้รับแค่สามคนนะครับ เอาล่ะใครอยากเล่นก็มา โอเค มาเลย แอดจิโก้อะไรวะไม่ทัน teleport อยู่ teleporting จ้ะ มาเรามาเล่นกันเถอะเจ้าหัวทอง อยากจะเลือก map มันต้องต้องง่ายก่อนแหละไปที่เมืองแล้วกันนะตัวเอง นี่ตาหัวทองแกเลือกบ้างดิดีมาก เอช เอส หนึ่งศูนย์แปดสี่สามห้า ทำไมชอบตั้งชื่อยากจัง เล่นท่ายากหรือไง ว้า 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 นี่เฮ้ยกระโดดเข้ามาได้ด้วยเหรอสวัสดีครับผมเป็นพ่อค้า อ่ะเปลี่ยนเป็นลูกค้าแล้วล่ะ นี่เมื่อไหร่จะเตรียมด่านให้ฉันไปบู๊สักทีฟะ เจ้า ซี ซี ที วี Man เดี๋ยวปิดเสียงกันด้วยก่อนปิดใช้งาน เพลงเขาเลยอ้าวโอเคมาละ นี่ ตอนนี้พี่โอเป็นนี่แล้วครับทุกคน <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า หัวทีวี ฮิวทีวีแมนผู้เชื่องช้า ไอ้ยุ่งอะไรกับฐานฉันนี่ฉีดปวกสักทีหนึ่ง อย่ามายุ่งกับฐานพี่ ตายคาลัง นี่รู้จักไหม ด็อกเตอร์ออกโตปุสรู้จักไหม กระทืบสักทีนึงบึ้มก็ให้กระเด็นให้หมดบรา มาฉีดปวกอีกทีนึงในเมืองนี้ปวกเยอะเหลือเกินบรา ฮ่าฮ่า อ้าวแล้วหัวทองไปไหนล่ะหัวทองของน้องพี่ หัวทองน้องพี่ไปไหนโอ้แล้วเราช้าซะด้วย ปึ้งก็ให้ ตบสักทีหนึ่ง ตอนนี้มีสามร้อยเก้าสิบแต้มทำไมมันไม่ติดวะ มันอุ้ยอ้ายเหมือนกันนะ มา นี่แหละ ปกป้องฐานเท่าชีวิตอ้าวแกเป็นตัวกระจอกนี่เองบาโด ปะโถที่แท้ก็กระจอกนี่เอง วิ่งก็ไม่ได้ ติดแง่งอีก โอ้โหพ่อคุณ อะไรวะ ดีมาก สู้กันไปบราฮ่าฮ่าโคตรเท่ มีอยู่ตรงไหนอีก แอบอยู่ไหนจ๊ะตัวเอง อยู่ไหนวะ นู่นน่ะดิ ฟึบหายตัวก็ได้นะ หายตัวไปกระทืบโบอ้าว เฮ้ย ผิดทางนิดหน่อย ว้าว นี่หายตัวนี่ อย่างกับผู้เสพความตาย โคตรโหดวันนี้ หายตัวมายืนบนหัวมัน โคตรเท่ เอาล่ะ มา หายตัวกระจุยช่วงนี้ มาแล้วจัดตัวเอง นี่ สลบไปซะ ทูนหัว ทูนหัวของบ่าว กระโดดไม่ได้ด้วยตัวนี้ หรือปกติมันก็กระโดดไม่ได้แล้ววะ มาเลย แกเป็นพี่น้องกันใช่ไหม หรือพ่อลูก มา กระทืบสักทีหนึ่ง กลิ้งโคโลไปนู่น ฉายแสงต่อ ฮ่าฮ่า เป็นไงล่ะ พี่โอเป็นฮิว tvman ออกลง เฮ้ย อะไรนั่น เอ้ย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  มันมาฐานละ ตามมา อ้าว ทำไมมายืนอยู่บนหอคอยฐานแล้วล่ะจ๊ะตัวเอง นี่แน่ ชาร์จก็ให้ เต็มที่หวัดดีฝรั่ง ทำไมแกเลือกตัวกระจอกมาวะ เดี๋ยวพี่แบกให้ อุ้ย ตรงนู้นมา นี่ วาร์ปไปก่อน เดี๋ยววาร์ปกลับ นี่ มาแล้วจ้ะ ตุ๊บก็ให้ กระเด็นไปนู่นซะ นี่ วาร์ปไปป้องกันฐานได้ ไฮสวัสดี งงเต็กกันสิ ฮ่าฮ่าห้าร้อยกว่าแล้วจ้ะตัวเอง ไปจัดการนู้นก่อน ปุ๊บ ไอตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ตัวเล็กแกจัดการแล้วกันนะ ซี ซี ที วี บึ้มก็ให้ ตัวแตกไปซะ ยังไงล่ะ รับมือได้ไหมเนี่ย เจ้าฝรั่ง เดี๋ยวเต้นโชว์ก่อน แป๊บหนึ่ง เต้นโชว์ก่อน ตื้อ อ้าว ตื้อตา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 นี่เต้นโชว์ซะหน่อย เฮ้ย ข้างบนมันรูปการ์ตูนอะไรเนี่ย จุจุสุไคเซ็นเหรอ เกี่ยวอะไรกับ tvman บึ๊บ อ้าว วาร์ปมายืนหัวมันตลอดเลยเนี่ยไอ้กระทืบซะนี่แน่ทำไมฉันต้องวาร์ปมายืนหัวมันด้วยวะ บึ๊บ วาร์ปบรานี่ ต่อยเสย โชลิวเคน ปล่อยแสง นี่ฉายหนังกลางแปลงให้ดูสักทีหนึ่ง เป็นไงล่ะตัวเอง จ่อยไปเลยสิท่า เจ้าพวกนั้นมันเคลื่อนที่ช้าจังแฮะ มา กระทืบสักทีนึงนี่แน่บาทารูปพัก นี่ โชว์ริวเคนด้วย ตัวเล็กๆอย่างนี้แค่สองหมัดก็พอแล้ว สองหมัดก็เน่าแล้ว เจ้าพวกเห็บหอย ไอ้เจ้าพวกหอยทาก เฮ้ย ฝรั่งหายว่ะ อ่า นี่แน่ อ่ามากระทืบทีนึงนี่ตำรวจกระเด็นตำรวจก็ตำรวจดิวะมา อัดกันหน่อยนี่แหละยืนบนหัวเน่ง ฝรั่งหายปะโถยฝรั่งไอ้ฝรั่งหาย กระทืบที่กระทืบตำรวจกระทืบฐานตัวเองด้วยตายไหมตัวเอง ตายได้ละ ฝรั่งหายอ่ะนั่นไงหายจริงด้วย โซโล่เดี่ยวอีกแล้วเนี่ยบาบอที่สุด เฮ้ยกระทืบบงก็ให้กระเด็นมาทางไหนกลับไปทางนั้น ยังมีอีกไหมอยู่ไหนวะเนี่ย อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะ หาไม่เจอ นู่นเหรอ มาเลย มาเลยคุณลำตวด กระทืบที่บุ้งก็ให้แฮ่ฮ่าเจ็บปวดไม่ได้ตัวเอง ว้า ยิงเหรอ ยังจะยิงเหรอ ฮ่าฮ่ามายิงมา เน่าหมดอะตอนนี้บอกเลยว่าเน่าหมด ตอนนี้แปดร้อยยี่สิบห้าแต้มนะครับ เดี๋ยวพี่โอจะต้องพยายามเก็บเป็นหลักหมื่นแต้มนะเพราะว่า จะได้ตัวไททันพวก Titan Speaker ภารกิจต่อไป นี่แต่พี่โอเล่นเป็นชนเผ่าของ tvman นะครับเพราะฉะนั้นก็ ประมาณนี้ปึ้งกระทืบตำรวจซะ ในอุ้ยโอ้ยไอ้นี่วืบวืบวืบโอ้โหเจ็บว่ะ แป๊บหนึ่งแต่ตัวเองเดี๋ยวขอไปจัดการก่อน มา นี่เนี่ยชาร์จเขาให้ไอ้แว่น มาโอ้โหต่อเต็มหน้าแง เดี๋ยว ไปไหนกันทุกคน วาบมากระทืบมาทีหนึ่งอุ้ย โชะชะโชะชะ บ้าบอที่สุด โห เอาไงวะเนี่ย โอ้ยเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ แบร ชาร์จซะ มา เน่าไปซะเจ้าพวกหนอนแมลง นี่นะล่วงสอยให้ล่วงให้หมดอะตอนเนี้ย ไอ้เจ้าพวกหนอนแมลง มากระทืบ เราต่อด้วยท่านี้ฉายหนังกลางแปลงให้ดู คอมโบโอ้ยไอ้เจ้าตัวใหญ่มา เฮ้ยไอ้โหดเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น มาแล้ว กระทืบสักทีหนึ่งเอา ไอ้แว่น ตีเนี่ย อ๋อเต็มโอ้โหโดนเต็มเหมือนกันว่ะ โหไม่มีคนช่วยตอนนี้บ้าที่สุด กระทืบทีนึงอย่ามายุ่งกับฐานฉัน อ่า ว้าวกูเยอะเยอะเยอะแถวนี้มันถิ่นส้วมชัดๆมา มา กระเด็นให้หมด ว้า มันติดแง่ง เราไอเราก็ตัวเกะกะซะด้วยเลย แม่ ลุยคนเดียวมันเปลี่ยวหัวใจ ส้วมมันหล่นจากฟากฟ้าหรือไงเนี่ย บ้าบอที่สุด อ่ะ โอเค คงไปได้ไม่ไกล แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ดีกว่าคลิปหน้าคลิปนี้เดี๋ยวไปหาพวกมาก่อนใครอยากเล่นด้วยมาช่วยกันหน่อยแล้วกันรักษาฐานกันไว้โอ้ยกระเด็นโอ้ยเจอไอ้ไอ้ไอ้นี่อะไรวะเนี่ย โอ้ยมันพริ้วมันพริ้วอ่ะประมาณนี้ทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนดีกว่า ไม่น่าจะรอดได้ลึกๆนะครับอ่ะโอเคฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้พี่โอเหมือนเดิมนะจ๊ะเดี๋ยวไปจัดการนี่ก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ไปก่อนละสวัสดีครับ กระทืบอีกทีนึงไอ้แว่น โดนลุมล้อมอ่ะไปละเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ